Three years of age, stands one hundred seventy-five centimeters tall, with a record of thirty-six fights, twenty-seven wins. Please put your hands together for Sajjad Mohammadi from Iran.
หนุ่มเปอร์เซียครับแหมหน้าเข้มคมมาเลยครับ จากอิหร่านครับวัยยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ ซัจจาดโมฮัมหมัดดี
นักชกมุมน้ำเงินครับซาจาดโมฮัมหมัดี
หน้าตานี่สไตล์เปอร์เซียเลยครับ <laughs> คมเข้มครับจมูกนี่โด่งเลยครับ
และส่วนนักชกจากมุมแดงครับอายุ สิบแปด ปีจากภูเก็ตประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรชกมาแล้วถึง ห้าสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบ ขอเชิญทุกท่านพบกับเพชรกะรนสิงห์ป่าตอง from Thailand.
วัยรุ่นจากป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับเพชรกรนสิงห์ป่าตอง แม่ก็เห็นกันมาตั้งแต่อายุยังน้อยครับแต่ว่าตอนนี้โตเป็นหนุ่มเต็มตัวเลยครับ ในวัยสิบแปดปี ครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร
And from the red corner, เพชรกะรนสิงห์ป่าตอง
อ่ะครับมาดูข้อมูลทั้งคู่ครับโปรไฟล์สัดส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์สิบแปดกับยี่สิบสามห่างกันห้าปีครับ ส่วนสูงน่าเป็นเพชรกรนได้เปรียบสองเซนติเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ อ่ะทักทายด้วยแข้งก่อนเลยครับเพชรกรน
ก็ถือว่าเจอกับมวยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพชรกรน สั่งสมกระดูกสั่งสมประสบการณ์ครับวันนี้เจอกับสจาร์ดโมฮัมหมัดดีประเภทกำปั้นหนักลุยแหลก เอาตัวรอดได้ไหมครับวันนี้เอาใจลุ้นเอาใจช่วยเอาใจเชียร์เพชรกรนครับ อาวุธหนักนะครับ โดยเฉพาะแข้งขวา โอ้โหแต่ว่าวันนี้ต้องฝ่าดงกำปั้นของสจาร์ดโมฮัมหมัดดีไปถึงตัวครับ
โอ้หมัดน่าสนใจครับสจาร์ด โอ้ออกหมัดดีครับ
โอ้โหเหวี่ยงซ้ายปลายขวาแหลกเลยครับ
โอ้เพชร ต้องระวังครับเพชรกรนต้องตั้งการ์ดแน่นๆครับ หมัดตบฮุกขวานี่น่ากลัวครับ
ทีมงานก็ยังน่าเครียดนะครับเพชรกรน
อืมนี่แหละครับอาศัยแข้งยาวๆไปครับ โอ้บุมบามเป็นแรกนี่ <laughs> ไม่อยากจะคิดภาพเลยครับ
มีสิทธิ์หงายหลังนะครับ แลกกันหมัดต่อหมัดนี่เชื่อว่าหมัดของซาจานี่ดีกว่าอยู่แล้วมาแล้วครับโอ้โห
ดูครับ
ต้องบล็อกดีๆ อย่าใจร้อนอย่าบุมบามครับ
โอ้ แล้ววัยนี่กำลังห้าวซะด้วยสิครับเพชรกรนครับแม่ สิบเจ็ดปีครับ ปัจจุบันนี้ก็เรียนมหาลัยแล้วครับ มหาวิทยาลัยอาแบกครับ ตามรอยรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างเพชรไพลินครับ โอ้หวดขวา แต่จิ้มยับซ้ายของซาจานี่ก็ยังมาเรื่อยๆครับ
ยังติดกาดติดบังนะครับ
โอ้ยตั้งศอกครับ แต่ไม่ได้มีแต่หมัดอย่างเดียวนะครับซาจาร์
โอ้โห
นี่ครับ ของดีมีอยู่กับตัวครับเพชรกรนครับ
บล็อกแล้วคอยโต้นะครับวันนี้มาละเอียด
อืมเขี่ยขาหน้าทำลายจังหวะครับ <laughs> โอ้หวดแข้งขวาดีครับ
ต้องเช็คระยะให้ดี โอ้ยหลุดเสียวจริงๆครับ
<laughs> โอ้ ต้องระวังเลยครับ โอ้พื้นฐานการออกหมัดดูครับ
ตอนนี้ยังไม่ยุบนะครับสจาร์ด
อ่าอ่าโดนครับเพชรกรนอืมต้องระวังครับ
และแกประเภทลองของซะด้วยนะครับเพชรกรณ
จมูกสจาร์ดนี่แกโด่งจริงๆครับ <laughs> น่าจะเอาศอกไปจามซะหน่อยครับเพชรกรน
โอ้โหขว้างหมัดขวาแต่ละทีเสียวครับแหมมีแข้งซ้ายด้วยหมดยกซะก่อน น่ากลัวครับฟอร์มของสจาร์ดโมฮัมหมัดี
ผ่านยกแรกไปนี่ต้องบอกเลยครับว่าแหมหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับทีมงานของเพชรกรนครับ
โอ้โหแต่แข้งขวานี่ยังถือว่าเชื่อใจไว้ใจได้ครับ
โอ้ยโดนหมัดนะครับเนี่ย ดีว่ามันเป็นไปปลายหมัดนะครับ
โอ้โหใจถึงจริงๆครับ ไอ้หนูวัยสิบแปดปีจากป่าตองครับ
โอ้หมัดมวยนี่มันไปล้อเล่นไปพลาดนี่โอ้ถึงจบได้เลยครับ อ่ะแลกกันครับแข้งซ้ายกับขวา
มีจิ้มหมัดยับครับทำลายจังหวะหนึ่งสอง โอ้โห แข้งเริ่มออกได้เร็วเลยครับเริ่มจะเข้าร่องแข้งเลยครับแข้งขวา
เริ่มเริ่มแล้วครับแม่ หวดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวแขนจะล้าไปเองครับโอ้แต่แม่
โอ้โหมาแต่ละทีนี่สี่ห้าหมัดนะครับสจาร์ด เดินปรีเดินปรีเข้าไปครับ แต่ก็ถือว่าทนใช้ได้นะครับสจาร์ดครับเจอแข้งขวาไปหลายแข้ง แขนซ้ายตอนนี้โอ้โหแดงเอาเสียหลักครับอืมเล็กน้อย
โอ้ ค่อยๆเดินหน้าเข้าไปครับเพชรกรนครับ โอ้แข้งนี้ออกดีครับเนียนเลยครับดูครับแข้งขวาครับ โอ้ขยับปุ๊บมีพังงะมีผวาเลยครับสจาร์ด โอ้แต่หมัดหนึ่งสองยังมาอยู่ครับ
โอ้แต่ก็หายใจแรงเลยครับซัจจาด เจอแข้งขวาไปเยอะๆ
มันยุบได้ครับ โดนอาวุธเข้าไปเยอะๆครับ
โอ้ยระวังครับ
โอ้ย แม่
ขวาไปปลายหมัด
แม่เตะแล้วกาดอย่าตกครับเพชรกรณ อือหือเตะไปที่แขนซ้ายนั่นแหละครับ
อ่ะทนได้ทนไปครับมีเป่าปากเล็กน้อย
เตะเข้าไปอีกเตะยัดเข้าไปเลยครับ แม่พอเทียบน้ำหนักแข้งต่อแข้งนี่เห็นได้ชัดเลยครับ ว่าแข้งของเพชรกรณเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงกว่าครับ
โอ้โหตอนนี้เชื่อว่าแขนซ้ายนี่ไม่ปกติแล้วครับซัจจาดครับ ไม่ค่อยออกแล้วครับยกแรกจะมีหมัดแยบครับ
โอ้โอ้ ก็เห็นได้ชัดแล้วครับเริ่มมีอาการเป่าปากหันมองพี่เลี้ยงแล้วครับเป็นระยะระยะแล้วครับซัจจาดเอายังไงดี
โอ้โหช้าลงไปยังเห็นได้ชัดเลยครับ อย่างนี้ถือว่าอยู่ในเกมแล้วครับเพชรกรณครับดูดีๆละเอียดละเอียด เกี่ยวไว้คืน
โอ้
สีหน้าแววตาไม่ค่อยดีครับสจาร์ด
โอ้ ดูมีความกังวลครับ เอายังไงดีครับกันไม่เป็นเลยครับ
โอ้โหมาแบบสะสมทรัพย์แล้วครับแบบนี้
พยายาม
โอ้โห
หมัดพอบันโดนเตะเยอะๆแขนซ้ายหมัดซ้ายแย็บซ้ายที่ดีๆเนี่ยครับมันหายไปเลยครับ
ไต่แบบนี้ไต่ได้ทั้งวันเลยครับเพชรกรณ
โอ้โหยังไงครับซัจจาด โอ้ดูครับกล้องก็ซูมไม่ดูครับ
แดงไปหมดเลยครับ
โอ้ผ่านไปสองยกครับ แหมผลงานนี่หน้ามือไปหลังมือเลยครับยกระดับขึ้นเยอะเลยครับในยกที่สองที่ผ่านมาสำหรับ หนุ่มวัยรุ่นจากกระทูครับดูภาพช้าครับแข้งเนี่ยครับดู
โหอาวุธหลักอาวุธสำคัญเลยครับแข้งขวาเพชรกรณ เตะแต่ละทีนี้เต็มๆหน้าแข้งครับ
นี่ครับเตะกระเด็นกระดอนเลยครับ ดูครับเตะยัดไปที่แขนซ้ายครับ ไม่ติดแขนซ้ายก็โดนชายโครงครับ
อ่ะมันกันต่อครับยกที่สามครับเด็ดมวยเดือดครับซัดกันแหลกแน่เลยครับวันนี้
เพชรกรณบอกเดี๋ยวผมจะเตะให้แหลกครับ หวดไป หวดเข้าไปครับอ่ะไม่กันก็หวด
โอ้โห
ชายโครงนี่แหละครับ
ยิ่งแกเดินเข้ามาก็ยิ่งโดนนะครับสจาร์ด
โอ้ถ้าภาษาบ้านบ้านต้องบอกว่าเตะมันจริงๆครับเพชรกรณ
อ่ะไม่เป็นไรครับทนได้ทนไปครับ ไม่มีใครว่าอะไรอยู่แล้วรับไปเต็มๆครับ
โอ้ ยังอยู่ครับอ่ะ โอ้วันนี้นี่ไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ แข้งแล้วครับ
โอ้คืนนี้นี่มีนอนผวาแน่ครับสจาร์ดครับโดนเยอะจริงๆ
อ่ะอ่ะอ่ะ ต้องระวังครับแม่หมัดขวายังอันตรายอยู่นะครับเพชรกรณจะไปบวกสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับ โอ้หมัดหนึ่งสองมาครับซัจจาร์
ต้องบล็อกดีๆนะครับเพชรกรนครับตอนนี้คือเขาไม่มีอะไรต้องเสียเลยครับ
โดนขวาตรงครับ
มาซ้ายนี่ก็มีแค่แย็บนะครับ
แขนซ้ายนี่จะยกไม่ขึ้นเอานะครับซัจจาร์ โอ้เอาแขนไปรับแบบนี้ครับ
จะออกอะไรนี่กังวลไปหมดเลยครับตอนนี้
หรือว่า หรือว่าเจ็บจนชาไปแล้วครับแขนซ้ายของซัจจาร์ครับ
ชาแบบนี้ยาชาไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องเสียกระตังฉีดครับ
มาอีกแล้ว
เกี่ยวยังไงครับทำอะไรไม่ได้ ขยับเข้ามา โอ้โหยังไม่รู้ราวาศอกครับแข้งขวาโอ
โอ้
ย
โอ้เบิ้ลโชว์ซะเลยครับเพชรกรณ
โอ้ยิ่งออกยิ่งได้ใจครับแบบนี้
เอาเข้าไปครับอ่ะ โอ้สามสี่แข้งนานๆจะโตมาสักหมัดหนึ่งครับโอ้ถอยวนน็อกรอบสองสามรอบแล้วล่ะครับซัจจาร์
โอ้บอลตอนนี้วนทวนเข็มนาฬิกาครับ วนหนีแข้งขวาแล้วครับ
แต่มัน วนผิดทางสิครับแม่มันไปเข้าร่องแข้งไงครับ <laughs> แกไม่เปลี่ยนการ์ดด้วยครับ อ่ะเดินเข้ามา เพชรกรณเอาไงต่อครับ
โอ้ตอนนี้หมัดไม่มีน้ำหนักแล้วครับสจาร์ด
เตะเลยครับอ่ะ เป่าปากเลยครับโอ้ซัจจาร์
อืมจะเอาถึงน็อกไหมครับเพชรกรณ หวดล่างบ้างครับเปลี่ยนแข้งบ้าง เจ็บหน้าแข้งเนี่ยมีแน่นะครับเพชรกรณครับ โอ้ก็เตะซะอย่างนี้ ยกหนึ่งนี่ต้องบอกว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบแข้งเลยครับที่ออก
อีกทีครับอ้าว
หวดอีกแล้ว
โอ้หมัดเบาไปแล้วครับซัจจาร์ดครับ
ก็เหลือบองเวลานะครับเพชรกรณโอ้โหเตะขนาดนี้ยังไม่มียอมครับ
แขนห้อยครับ <laughs> โอ้เป่าปากครับซัจจาร์ดครับรับสภาพครับ
คนเตะก็เหนื่อยนะครับคนโดนก็เจ็บครับดูภาพช้าครับ รับเต็มๆครับดูครับสองแข้งนี่ เต็มชายโครงครับ
โอ้โห โอ้กดนับนี่กดไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับดูครับไม่ใช้โครงก็ท่อนแขนครับ ดูครับ
โอ้โหยืนนิ่งๆอย่างนี้เตะมันครับ
โอ้ชอบของชอบเลยครับเพชรกรุณบอกมาแบบนี้ครับ
And please put your hands together for our winner from the red corner.
แล้วก็เป็นไอ้หนูจากกระทู้ภูเก็ตครับเพชรกรุณสิงห์ป่าตองครับโอ้โหวันนี้เตะสะเดาจริงๆครับ <laughs> ขวาชัยไปครับชนะคะแนนครับ